คลิปนี้โบราเล่นชิวก็มาสุ่มเล่นนะคะ
ได้ปืนแล้ว
ลงมาก็มันมีศัตรูแถวๆนี้ มันปล่อยโดรนมาแล้ว แต่ก็พี่ก็หามันไม่เจอนะคะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หามันไม่เจอก็ฟาร์มอยู่ตรงนี้อยู่สักพักหนึ่งเลย แล้วก็ตัดมาตรงนี้เลย เพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันหาไม่เจอแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตรงนี้มีศัตรูอยู่ ก็ปล่อยโดรนไปจับ กำลังจะยิงปืนระเบิดโดนศัตรูสวนมา ก็วิ่งหลบก่อน หามุมยิงก่อน ตรงหินก็ไม่รู้คนหรือกองศพก็ไม่รู้นะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันน่าจะมีหลายตัวนะคะ พี่ก็จะอ้อมไปข้างบนก่อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอ้า แล้ว
พบศัตรูแล้ว
พี่ก็ได้คิวมา ไม่รู้ว่าได้มาจากอะไรไม่รู้นะ โดนไปจับ ไปลัด <laughs> โดนไปจับลัดมา
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ได้ 1 คิว ตอนนี้พี่ก็ได้มา2คิวแล้วนะคะ วิ่งยังไม่ทันจะได้ยิงโดนไปจับมั้ง ตัวนี้ก็ ข้างบนน่าจะมีศัตรูอีกนะ มีแต่กองสุมในแถวนี้ พี่ก็จะวิ่ง ฟาร์มของนะคะตรงนี้ ใครดูอยู่ก็ฝากกดใจหน่อยนะคะ ลงคลิปไม่ค่อยมีคนกดใจเลย <laughs> ลงคลิปมีแต่คนดูนะ แต่ไม่ค่อยมีคนกดใจเลยอะ ไม่รู้ไม่ชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปที่ airdrop
ชอบไม่ชอบก็ ถ้าใครชอบก็กดใจนะคะ ตอนนี้พี่ก็ยังไม่เจอตัวนะคะ วิ่งฟาร์ม มีแต่กล่องสุ่มเนี่ย ตรงนี้ก็เจอศัตรูนะคะ วิ่งมา ไม่รู้มันมาจากไหน
Triple kill.
เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย แล้วมันก็มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็ได้มาอีก1คิว แล้วเพื่อนก็ล้ม
เดี๋ยวชุบให้ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดีนะพี่อยู่ตรงตู้พอดี ก็ได้ชุบ ทีนี้ก็จะวิ่งไปหาเพื่อนนะคะ กำลังว่าจะไปแอบ ยิงบนสะพานว่าจะมีตัวไหม ก็ไม่เห็นนะคะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เห็นแต่ไอวอลยิงเจาะไป แล้วก็เนี่ยไอวอลใครพี่ก็ว่า
Team Wipeout.
พี่นึกว่าไอวอลเพื่อนนะตอนแรกอะเนี่ยศัตรูมันหลบ ตูมายิงพี่ พี่ก็ยิงสวนมันไป และตอนนี้นะคะ เจอไอตัวนี้ ก็จะยิงหัวมันไป
Dominating.
ตอนนี้ก็ได้มา5คิวแล้ว ไปซื้อ AW มา ก็มาแอบซุ่มเจอไอ้ตัวนี้ว่าจะยิงหัวอยู่แต่หัวมันไม่โผล่ไงหินมันบังอยู่
ไปตรงนั้นใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยค้นหาและทำลายเลย
ยิงปืนระเบิดไฟ ไอ้ปืนไฟ แล้วก็ได้คิวจากโดรนนะคะ ศัตรูบาดเจ็บ ตอนนี้คนก็เหลือ18แล้ว คนเหลือ18 17มีเหรียญตั้ง2,300มันจะขึ้นไปบนหลังคาเจอสองตัวนี้ยิงกันอยู่นะคะตอนแรกนึกว่าตีเดียวกันนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่หลบโดนหัวแตกหมดตีไปค่ะ แล้วโดนมันก็ไปจับอีกมันจะมีตัวอีก เป็นคลิปดองตั้งแต่เครื่องบินน่ะ
พบศัตรูแล้วใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลงคลิปไม่หมดเลยคุณดู ตัวนี้ขับรถไปยิงไปหนึ่งนัดไม่รู้ตุยไม่ตุยเอาตุย ยิงไปหนึ่งนัด หมด เอาเพื่อนก็เริ่มล้มแล้วเจอไอ้ตัวนี้ หมดตีไปอีก แต่ตอนนี้เพื่อนล้มหมดเลยค่ะ แล้วพี่อะกำลังจะไปชุบตู้นะคะตอนนี้ กำลังจะถึงตู้อยู่แล้วติดรถติดแล้วเจอไอ้ตัวนั้นวิ่งตามหลัง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แล้วพี่ก็ตุยค่ะตุยไม่ถึงตู้เลย <laughs>